โอ้โห10ทับขาดไอแถวที่2ตรงกลาง มาดี3,072 บาท โอ้โหดอกสุดท้าย จ่ายสวยไปดีนะคะทุกคน 3,072 บาทนะคะ มาซื้อไป 2,000 ได้มาเท่า
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะเราก็เปิดมาที่เกมสาวถ้ำกันอีกเช่นเคยเลยนะเอาทุนมาที่ 1,000 บาทขออนุญาตซื้อ free spin เลยนะไม่รีรอแล้วก็ไม่ช้าๆนะเพื่อนซื้อ free spin ไปเลยนะ500 บาทนะคะ bet 10 บาทเนาะ โอเคมาได้มา12 free spin นะเพื่อน ก็เพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะทุกคนนะ มา ได้มาเพิ่งจะได้มาแค่28 บาทเองนะทุกคน ก็นะเราจะเล่นเกมนี้เป็นประจำเลยก็ว่าได้เป็นเกมลูกรักเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะเกมสาวถ้ำอ่ะ ได้มา246 บาทแล้วนานเพื่อนซื้อไป500นี่จะขาดทุนหรือเปล่านะคะมา300โอ้โหไม่ขาดทุนแล้วจ้าเพื่อนนะ big win มาได้มา300 บาทถ้วนนะคะตอนนี้ก็มีอยู่546 บาทจะได้กำไร46 บาทจริงๆละอุ๊ยมา โอ้โหดอกสุดท้าย744นะคะทุกคน โอ้โห big win มาเลยจ้านะคะ744 บาทนานเพื่อนนะโอ้โหคิดว่าจะได้กำไร46 บาทซะแล้วนะซื้อไป500ได้มา 1,290 นะทุกคน ตอนนี้ได้กำไรมาประมาณ790 บาทนะมา เดี๋ยวซื้อ bet 30 บาทนะ 1,500 ไปเลยแล้วกันเนาะ มีทุนหนักขนาดนี้นะก็ต้องลองแล้วนะเพื่อนแต่ว่าเพื่อนๆที่ทุนน้อยงบน้อยนะก็ค่อยๆเล่นนะเบาๆนะไม่ต้องแบบใจร้อนเหมือนเรานะเราแค่จะเล่นให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะแต่ว่าตอนจบเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ย scatter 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 โอ้โหถ้าฟรีในฟรีมานี่สวยเลยนะเพื่อนนะเกมนี้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพื่อน อุ๊ยวายมาปุ๊บ564 บาทนะคะ โอ้โห big win เข้ามาอีกแล้วจ้า636 บาทนะทุกคน มา360บวกมาบวกมาโอ้โหถ้าไหลนะ ดอกสุดท้ายแล้วโอ้โหขาดทุนนะทุกคนขาดทุนไป500นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาลด bet ลงนิดนึง bet 20น่าจะซื้อประมาณ1,000นะคะโอเคมา scatter มาตัวที่มาแค่4ตัวนะทุกคน ไป เริ่ม ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะ วันนี้จะขอลองซื้อไปเรื่อยๆก่อนนะคะจะยังไม่ปั่นเองนะคะทุกคน อย่าบอกนะว่าจะได้แค่28บาทอุ๊ยดอกสุดท้ายมาปุ๊บมา72สวย640มาอีกไหมมาอีกไหม โอเคอย่างน้อยนะคะก็ได้มา740บาทนะเหลืออีกรอบเดียวเหลืออีกรอบเดียว บุย โอเคทุนยังอยู่ทุนยังอยู่กับเรานะคะทุกคน ไปปั่นเองสักหน่อยไป ไม่เอาดีกว่าไปซื้อนะปั่นเองเสียเวลานานเพื่อนซื้อไปเลยเหลือ2บาทสุดท้ายแล้วนะจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนานเพื่อนนะ เอาดี ปึ๊บ100ว่ายังไง480โอ้โห100 1,158 บาทนานเพื่อน มาเหลืออีก7รอบนะกำลังคึกเลยกำลังไหลเลยนะคะ สวยโอ้โหดอกนี้วายมาปุ๊บ864บาทมาอีกโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะคะ 1,408 บาทนานเพื่อนเหลืออีก5รอบเลย คูณ20แล้วนะตอนนี้ปึ๊บมา โอเค ปึ๊บ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ 2,762 บาทนะเพื่อนซื้อไป 1,000 บาทนะคะโอ้โหตอนนี้ได้กำไรมา 1,700 แล้วนะทุกคนนะมา จะขอซื้อเบ็ด40อีก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะเล่นแล้วได้กำไรแล้วนะกำไร 1,000 2,000 นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคนนะถ้าได้กำไรก็เลิกเล่นไปก่อนนะทุกคนนะอย่าโลภนะคะ แต่ว่า เราจะลองนะลองของลองดูนะคะเพื่อแบบ มันฟุกได้นานเพื่อน หน้าม่วงปึ๊บ 1,400 โอ้โห 1,440 เลยเหรอ ได้อยู่มา 1,440 บาทนะคะ มาบวกมาอีก640เพื่อนๆมาอีก212โอ้ย16โอ้โห856 บาทนะทุกคน หมดฟรีสปินรอบนี้นี่น่าจะเลิกเล่นนะดูทรงน่าจะได้กำไรและพอใจแล้วนะกำไร 1,000 2,000 ก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะหรือยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆอ่ะมา336 บาท โอ้โห10ทับขาดไอแถวที่2ตรงกลาง มาดิ3,072 บาทโอ้โหดอกสุดท้ายจ่ายสวยไปดินะคะทุกคน 3,072 บาทนะคะมาซื้อไป 2,000 ได้มาเท่าไหร่ 5,780 บาทนะเพื่อน โอ้โหเอาทุนมา 1,000 เท่านั้นกำไร 5,500 นะคะก็ต้องพอแล้วนะทุกคนนะได้กำไรครึ่งหมื่นเลยนะคะก็เดี๋ยวจะเลิกเล่นไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆนะอยากมาลองเล่นคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย